น่ารักสุดๆ พรีเวดดิ้ง ตู่ มาวิน หวานหนักเหมือนซีรี่ส์เกาหลี นับถอยหลังงานวิวาห์เข้าไปทุกทีแล้วล่ะค่ะ สำหรับคู่ของผู้จัดคนสวย ตู่ ปิยวดี มาลีนนท์ กับแฟนหนุ่มมาวินทวีผล ซึ่งงานหมั้นจะมีขึ้นในวันที่ 20 ธันวาคมนี้ และมีงานฉลองมงคลสมรสวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2564 เมื่อวานนี้ ล่าสุดในอินสตาแกรมของทั้งคู่ได้โพสต์ภาพถ่ายพรีเวดดิ้งออกมาให้ได้ชมกัน ต้องบอกเลยว่าน่ารักแบบสุดๆ แถมยังดูเป็นเกาหลีมากๆ โดยโพสต์ของตู่ปิยวดีระบุแคปชั่นว่า ชีวิตมันต้องมีเลอะเทอะกันบ้าง แต่ก็พร้อมที่จะเลอะเทอะได้ด้วยกัน แค่โอปป้าต้องยอมเลอะเทอะกว่าดีหน่อยหนึ่ง ฝั่งของมาวินได้โพสต์อีกภาพเป็นภาพที่ถ่ายในซูเปอร์มาร์เก็ต โดยโพสต์ระบุแคปชั่นว่า อยากได้วิตามินต้องกินผัก อยากได้ความรักต้องกินอะไร